ลัคนาราศีมีน เปิดดวงการเงินครึ่งปีหลังจะรวยเดือนไหนได้จากอะไรมาฟังคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกรทเทวาครับจะมาเปิดดวงการเงินครึ่งปีหลังทั้งปีเลยนะครับของชาวลัคนาราศีมีนครับเราจะได้รู้ว่าช่วงเวลาไหนที่จะรับทรัพย์ช่วงเวลาไหนที่จะมีรายจ่ายจะได้ระมัดระวังก่อนไงครับเห็นไหมเพราะนั้นฟังกันให้จบคลิปได้เลยนะครับเพราะอาจารย์จะมีข่าวดีว่าใครที่อยากดูดวงฟรีฟังให้จบตอนท้ายคลิปมีบอกแน่นอนครับรอชมได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าดาวอังคารครับเป็นตัวแทนดาวการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงเวลาณเวลาที่ฟังอยู่นี้หรือณบัดนาวนะครับ2 มิถุนาถึง 13 กรกฎาคมครับ ดาวอังคารอยู่ในภพกระดุมพระก็คือภพการเงินของตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงนะครับแปลว่าช่วงเวลานี้แหละชาวมีนจะเฮงปังรวยนะครับยิ่งขยันยิ่งสู้ยิ่งลุยยิ่งประสบความสำเร็จด้านการเงินถามว่าจะรวยเดือนไหนก็เดือนนี้แหละครับถึง13 กรกฎาคมนะครับเรียกว่าได้เยอะสุดในปีนี้เลยก็ว่าได้ได้จากตัวเราลงทุนได้ได้จากความรู้ความสามารถวิริยะอุตสาหะความเพียรพยายามหรือจะขยับขยายเริ่มเลยลุยนะครับทำ จะประสบความสำเร็จนะและมากน้อยเนี่ยได้เงินมากได้เงินน้อยขึ้นอยู่กับดาวอังคารตอนเกิดที่อาจารย์เกตเทวาได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครเพิ่งมาฟังก็ให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้จังหวะดวงการเงินคุณเปิดมากคุณจะล่ำซำนะครับ คุณก็ต้องรีบลุยเลยนะครับไม่ใช่ฟังแล้วก็รอมันก็จะไม่ได้นะครับที่ให้ดูก็คือฟังแล้วทำขยันถูกที่ถูกเวลานาทีนี้มีรวยครับ ฝากไว้นะและอย่าลืมครับอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า 160,000 คนใครอยากมีสินค้าอยากเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรลงโฆษณาตรงนี้กับอาจารย์เกตเทวา add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยนะครับ ต่อมาครับหลังวันที่13 กรกฎาคมครับ ดาวอังคารครับก็จะย้ายสู่เรือนสหัชชะและอยู่ไปจนถึงวันที่26 สิงหาคมอ่ะโอ้โหแปลว่าสิงหาคมนี้เกือบทั้งเดือนครับและอยู่ในเรือนสหัชชะดีอย่างไรครับได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเงินก็มาเองนี่ไง มีเงินมาได้อย่างต่อเนื่อง แต่ต้องมีผลบุญเก่านะแสดงว่าต้องเร่งทำบุญใครทำบุญเก่าไว้เยอะก็จะได้เยอะทำบุญน้อยก็จะได้น้อยนะครับ จะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์หรือผู้ชายมีเกณฑ์ให้โชคเสี่ยงโชคกับผู้ชายก็ได้นะครับหรือผู้ชายเป็นจิ๊กซอว์เป็นสะพานเป็นสื่อกลางดีลงานกับผู้ชายแล้วมันดูสำเร็จได้ง่ายกว่าเอาไปประยุกต์ใช้ก็ได้ในช่วงเวลานี้หรือคำว่าราชาโชคคือทำน้อยได้มากไงเห็นไหมและยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะ ยิ่งดีเอาไปใช้ในการทำงานไง สวัสดีครับอ่อนน้อมพูดอะไรมาก็ไม่เถียงนะครับทำตัวเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักอย่างเงี้ยไม่ aggressive ไม่ก้าวร้าวไม่มั่นใจจนเกินไปเนี่ยอย่างนี้ก็จะได้เงินได้ทองนะครับเห็นไหมแล้วจะยิ่งได้เยอะได้จากการงานด้วยก็ได้เพราะไปทับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวตัวเราแล้วเป็นดาวการงานเห็นไหม แล้วอยู่ร่วมดาวมฤตยูอีกแปลว่าต้องทำผ่านออนไลน์เทคโนโลยีใช้ไฮเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์เห็นไหมก็จะได้เงินเยอะ เนี่ยหรือจะได้จากการเดินทางพบปะเข้าสังคมเจรจาติดต่อสื่อสารออนไลน์โซเชียลได้ connection ใหม่นำไปสู่การได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตครับอันนี้ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าก็มีอีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับที่จะดีพูดง่ายๆว่าดีตั้งแต่วินาทีนี้ยาวไปจนถึงนู่นเลย28 สิงหานะครับลุยเลยนะครับโอ้โหเป็นปีที่ชาวมีนที่ดวงเปิดจริงๆนะครับ ต่อมาครับวันที่28 สิงหาคมไปแล้วถึงวันที่19 ตุลาคมเลยนะครับนี่45 วันจากนี้ไปหรือกันยาทั้งเดือนนะครับ ดาวอังคารเข้าเรือนพันธุครับ ได้อัมพุอุดมเกณฑ์อ้าวโหก็ยินดีเลยครับได้อุดมเกณฑ์ก็มีเกณฑ์จะได้มากและได้เยอะมั่งคั่งและร่ำรวยแต่จะไปได้อะไรต้องไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่อง บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เลยนะเพราะว่ามันได้ผลประโยชน์จากเรื่องพวกนี้ไงเพราะเรือนพันธุเป็นตัวแทนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วบางคนก็ทำธุรกิจที่บ้านเขาเรียก Family Business เนี่ยโหก็จะได้เยอะนะหรือทำอสังหาริมทรัพย์อสังหาพารวยขายบ้านขายรถขายที่ดินขายตึกอะไรอย่างนี้นะครับขายคอนโดมีห้องให้เช่า นะก็คือเรื่องราวเหล่านี้จะโดดเด่นหรือถ้าเป็นการทำมาหากินก็ ทำแถวแถวบ้านแถวแถวที่เราอยู่อ่ะไม่ต้องไปไกลช่วงนี้จะมีความมั่นคงนะครับและที่สำคัญนะดาวอังคารอยู่บ้านดาว พุธต้องสื่อสาร2ราศีนั้นเป็นราศีมิถุนมันต้องทำอะไรแบบเบิ้ลๆใครที่ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างก็จะรวยมากเป็นพิเศษคือจะมีงานหลายอย่างมาให้ทำในเวลาเดียวกันเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับ นะเรียกว่ามีรายได้หลายช่องทางก็จะทำให้เรารวยได้นั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็รีบลุยเลยนะครับตรงนี้ แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วครับเกมหลัง19ตุลาคมนะครับแล้วดาวเนี่ยจะอยู่ถึง25มกราคมปี2568เลยนะอันนี้ข้ามปีเลยดูไปถึงต้นปีหน้าเลย นะครับ อยู่ในภพปุตตะครับ ได้อัมพุอุดมเกณฑ์อย่างต่อเนื่องแต่ อัมพุอุดมเกณฑ์ที่ดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นนิจไม่เหมือนตอนดาวอังคารอยู่ในภพปุตภพพันธุนะครับอันนั้นเกณฑ์ได้เยอะอย่างแท้จริงแต่ตอนนี้มันจะน้อยแล้วแสดงว่าถ้าเข้าไตรมาสสุดท้ายแล้วกันนะตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยผมดูแล้วการเงินจะไม่ค่อยเด่นมีสิทธิ์จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นได้ง่ายอันเกิดจากลูกหลานบริวารอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังในการใช้เงิน แต่อย่างไรก็ตามก็โชคดีที่ได้อัมพุอุดมเกณฑ์ลงทุนเพิ่มมีโปรเจกต์เข้าเยอะปุตตะไงแปลว่าโปรเจกต์งานจ๊อบๆงานระยะสั้นๆจะมีเข้ามาเยอะแต่ได้ตังค์ไม่เยอะหรอกเพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นนิจก็แปลว่าได้น้อยถ้าอยากจะเยอะอยากจะรวยในช่วงหลัง19ตุลานี้ต้องเขาเรียกทำเป็น5เท่า10เท่าเลยอ่ะเห็นไหมก็ต้องยอมเหนื่อยยอมแลกนะครับและดาวอังคารการเงินอยู่บ้าน ราศีกรกฎดาวจันทร์ก็คือเน้น service บริการแสดงว่าอะไรช่วงนี้อย่าไปเถียงอย่าไป fight ไม่ได้เงินแน่แต่ถ้าบริการดูแลรับใช้ดุจคนในครอบครัวโอ้โหเงินทองก็ยังมา หาเราอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือใครมีลูกน้องกระจายงานให้ลูกน้องทำเรียกว่าลูกบริวารพารวยเสี่ยงโชคได้ซื้อกับคนอายุน้อยกว่าแต่ระวังโดนหลอกโดนโกงด้วยนะครับเพราะดาวอังคารก็เป็น5แก่ลัคนาละวิภูมิปัญจะแก่ลัคนาอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ ก็จะมีเรื่องร้อนอกร้อนใจจะมีเรื่องเสียเงินแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะถามหาและยิ่งวันที่8ธันวาไปแล้วอีกเข้าปลายปีครับยาวไปถึง25มกราคมกุมภาพันธ์เลยนะครับปี2568เนี่ยโอ้โหการเงินเดินถอยหลังภาคองศาไม่พอยังได้ตำแหน่งเป็นนิจอีกแล้วไปอยู่ในเรือนปุตตะมีติดพินทุบาทด้วยโอ้โหแปลว่าช่วงนั้นมีเกณฑ์จะมีรายจ่ายเยอะนะครับต้องระมัดระวังการโดนหลอกโดนโกงจะเซ็นสัญญาอะไรใจเย็นๆนะครับ หรือจะซื้อจะขายไม่มีนะปล่อยสินเชื่อปล่อยวางบินนาน ยื่นหมูยื่นแมวกันไปเลยอันนี้จะดีที่สุดป้องกันความเสี่ยงอันนี้เห็นไหมถ้าดีก็บอกดีอันไหนไม่ดีก็บอกทางแก้ให้อีกอ่ะโอ้โหขนาดนี้เลยนะจัดไปหรือถ้าจะได้เงินนะหลัง8ธันวาเนี่ยจะได้จากสินค้าเก่าลูกค้าเก่าๆบริวารเก่าๆจะกลับมาของานจะกลับมาร่วมงานกับเราหรือได้เจอคนเก่าๆนั่นแหละถึงจะดีนะครับหรือถ้าตามเลขเก่าๆก็จะออกเห็นไหมโดยเฉพาะเลข3เนี่ยโอ้โหผมว่าตั้งแต่8ธันวาเนี่ยจะออกบ่อยออกไปถึงนู่นนะกุมภานะครับตรงนี้เห็นไหมก็ฝากไว้เป็นแนวทางว่าช่วงที่ดีคือช่วงนี้แหละมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยนะ แล้วพอตุลาเนี่ยจะเริ่มเบาลงแล้วนะครับตรงนี้3เดือนสุดท้าย3เดือนนี้3เดือนนี้ดี3เดือนสุดท้ายไม่เท่าไหร่นะครับอันนี้ให้ไว้เลย แล้วก็ต้องบอกข่าวดีนะครับใครที่อยากดูดวงฟรีกับอาจารย์เกตเทวา ทำตามนี้ครับ แชร์คลิปวิดีโอของอาจารย์เกตเทวาในช่อง YouTube เนี่ยไปยังโซเชียลของท่านไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือเป็นไลน์กลุ่ม Facebook กลุ่ม Instagram อะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็แคปหน้าจอที่แชร์นะครับ ส่งมาใน LINE @เกตเทวา65จะดูให้ฟรี1คำถามเลยครับเห็นไหมง่ายๆเลยไม่ต้องเสียตังค์แค่แชร์เองมันง่ายมากแล้วผมก็จะมาตอบให้แบบฟรีๆเลยนะอันนี้ใครอยากดูฟรีทำตามนี้เลยนะครับนะแชร์5คลิปได้เลยนะครับตรงนี้ราศีอะไรก็ได้แชร์ไปหรือจะคลิปเนี้ย5คลิปเลย แต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลายหลายแพลตฟอร์มก็ได้นะครับหรือแพลตฟอร์มเดียวกัน Facebook แต่หลายราศีไงราศีมีนราศีกันราศีตุลราศีเมษอะไรก็ว่าไปนะครับนะขอ5คลิปนะใครทำตรงตามกติกาให้ดูฟรีเลยนะครับตรงนี้ และอย่าลืมครับฟังมาถึงตรงนี้กดกระดิ่งกดติดตาม Subscribe กดคอมเมนต์กดแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับ และถ้าท่านใดที่อยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวาแบบมีค่าครูอาจารย์จะบอกอย่างนี้นะครับว่าอาจารย์จะดูดวงในวงกลมสีน้ำเงินก็คือดวงเกิดของเราแล้วก็ดาวจรในวงกลมสีแดงแล้วก็ช่องทางขวามือเขาเรียกทักษะเกิดอายุบริวารเดชสีใช่ไหมแล้วยังมีฤกษ์เกิดอีกนะทลิโทมัทโนราชาฤกษ์สัมมโนฤกษ์เนี่ยคูณกันแล้วเนี่ยได้ประมาณ 86,400 วิธีที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเยอะมากนะโอ้โหชีวิตเรานี่ไม่รู้เลยวันๆจะเจออะไรมีตั้งเกือบแสนน่ะแต่อาจารย์จะดูแล้วเจาะจงให้เลยคุณจะเจอแบบนี้นะครับด้วยค่าครูเพียง799 บาทเพียงเท่านั้นหลักร้อย ความเป็นไปได้หลักแสนแต่ค่าครูหลักร้อยถูกมากๆเพราะนั้น add ไลน์ @เกตเทว5แล้วทำตามที่ไลน์บอกเพราะอาจารย์ full time แล้วบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงนะบางคนก็ช้าสุดก็ไม่เกิน24ชั่วโมงหลังจองมาครับมั่นใจได้เลยสบายใจได้และนี่เป็นเคสรีวิวสั้นๆครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาประทับใจมากทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่ปัจจุบันแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะที่จะเป็นหมอดูคนอื่นเขาจะรีบไงของผมไม่รีบมันก็ full time แล้วจะรีบทำไมนั้นก็จะให้รายละเอียดให้ทางออกบอกทางแก้เคสนี้ประทับใจมากอยากได้แบบนี้ก็จองมาและนอกจากนั้นอาจารย์ยังให้สีมงคลสีที่จะพาเรารวยหรือรหัสลับหรือตัวเลขที่จะพาเรารวยมั่งคั่งขึ้นไปอีกอย่างเคสเนี้ยเปลี่ยนตัวเลขตามที่ผมบอกนะแฟนโอนเงินมาให้อีกเป็นแสนเป็นล้านอีกเยอะแหละพูดง่ายๆซึ่งค่าครูอาจารย์หลักร้อย799แต่หาเงินได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยครับ และท่านใดครับที่ มีสินค้ามี product มีผลิตภัณฑ์อาจารย์เกตเทวาและทำการตลาดสายมูเขาเรียกว่า marketing ก็คือไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับท่านไปบรรยายเรื่องดวงให้กับท่านเพื่อเป็นการเรียกลูกค้าเรียกแขกแล้วใครซื้อสินค้าของท่าน ก็มาดูดวงเจาะลึกกันฟรีๆอย่างเงี้ยโอ้โหคนก็จองกันเต็มเลยและค่าตัวอาจารย์ถูกมากๆเลยนะไม่ได้แพงเหมือนท่านอื่นเพราะฉะนั้นไปแล้วคุ้มแน่นอนนะ add ไลน์ @เกตเทวา65มาได้เลยและสุดท้ายครับท่านใดที่อยากจะฝากดวงเลยนะคือดวงของท่านเนี่ยมาฝากกับผมและผมจะไปทำบุญให้ เรียกว่าฝากดวงร่วมบุญ VIP กันครับฟังตามนี้ได้เลยครับ
และช่วงนี้มีดวงดาวได้ตำแหน่งดีๆหลายดวงเลยนะครับจึงส่งผลดีให้กับเราครับ และยิ่งถ้าได้ทำบุญร่วมกับพระดีๆครับโดยเฉพาะพระศิวลีครับเป็นเทพแห่งโชคลาภเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ อาจารย์เกเทวาจึงเปิดให้มาร่วมบุญกันครับจะบังเกิดมหาลาภแผ่นทองดวง VIP ก็คือรูปดวงนี้เลยนะครับอาจารย์จะเอารูปดวงเราไปทำบุญกับพระศิวลีครับตามนี้เลยนะครับ เรียกว่า ขอเงินขอทองขอโชคลาภได้สมหวังครับพระศิวลีเด่นในเรื่องโชคลาภอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ทำการค้าขายดีติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จด้วยนะครับมีเมตตามหานิยมทำราชการก็ยิ่งดีครับผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัยคุ้มครองพยานอันตรายต่างๆป้องกันศัตรูครับขนาดพระพุทธเจ้านะครับจะไปบิณฑบาตยังให้พระศิวลีนำเลยนะครับถ้ามีอันตรายมีสัตว์ร้ายก็จะไม่มามีมารร้ายก็ไม่กล้าเข้าใกล้หรือ ไปในที่ทุรกันดารก็ยังมีเทวดาแปลงกายมาตักบาตรใส่ทำบุญให้เลยครับเรียกว่าใครทำบุญกับพระศิวลีนะครับมีแต่สมหวังมีแต่โชคลาภมีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับตรงนี้เพราะฉะนั้นใครสนใจร่วมบุญแผ่นทองกับอาจารย์เกตเทวาทำตามนี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ ID @เกตเทวา65ครับหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาเลยครับฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของท่านครับแล้วก็โอนบูชาแผ่นทองมาครับ499 บาทครับอาจารย์จะส่งเลขที่บัญชีให้ในไลน์นะครับแล้วก็โอนบูชาแผ่นทองมาได้เลยนะครับ แล้วถึงเวลาอาจารย์ก็จะทำบุญให้ท่านก็รอรับสิ่งดีๆที่จะเกิดกับชีวิตท่านได้เลยครับโชคลาภการเงินความสำเร็จมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนครับ และใครร่วมบุญก็ขออนุโมทนาสาธุบุญมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ